คลินิกฟ้าใสโรงพยาบาลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เป็นคลินิกที่ประสบความสำเร็จในการบำบัดผู้ป่วยจิตเวช ผู้ติดยาเสพติด และผู้ที่ต้องการเลิกเหล้าค่ะ ให้พวกเขานั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แม้ว่าอัตราการเข้ารับการบำบัดจะไม่มาก แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้เห็นว่าคลินิกฟ้าใสสามารถที่จะชุบชีวิตผู้ติดเหล้าให้กลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้ง จากการรายงานภาวะโรคและการบาดเจ็บของผู้ที่เสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น ก่อให้เกิดการสูญเสียสุขภาพกายและสุขภาพจิต เป็นอันดับหนึ่งในเพศชายค่ะ โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต และพบว่าคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีความผิดปกติ พฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองล้านเจ็ดแสนคน เป็นผู้ดื่มแบบอันตราย หนึ่งล้านแปดแสนคน และเป็นผู้ดื่มแบบติด เก้าแสนคน เป็นผลเสียต่อสุขภาพเช่นตับแข็ง มะเร็ง รวมไปถึงการเกิดอุบัติเหตุ ส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคม จากปัญหาดังกล่าว โรงพยาบาลเขาสมิงได้ตั้งหน่วยให้บริการคลินิกฟ้าใส ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อเข้ามาดูแลผู้ป่วยที่ให้สารเสพติดทุกประเภท รวมถึงสุรา เพื่อบำบัดผู้ที่ติดสุรา ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อหวังว่าจะลดผู้ที่ติดสุรา ซึ่งการทำงานเชิงรุก คลินิกฟ้าใส โรงพยาบาลเขาสมิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการคัดกรองในชุมชนจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน หรือประมาณร้อยละแปดสิบ ที่ให้ความสนใจเข้ารับคำปรึกษาที่คลินิกฟ้าใส
คนไข้ทุกคนที่เข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลเขาสมิงเราเนาะก็ตอนคนไข้เดินเข้ามาถึงในส่วนของผู้ป่วยนอกนะครับก็เราของเราก็จะมีกระบวนการเนาะในการประเมินการใช้สุราของคนไข้เลยนะว่าเขาดื่มสุราไหมดื่มมากน้อยยังไงนะครับแล้วเราก็มีการประเมินเนาะแล้วทีมคัดกรองทีมก็จะดูว่าเขาดื่มถ้าดื่มจนขนาดซึ่งเป็นปัญหาต่อสุขภาพก็จะส่งต่อให้ทีมเนาะส่งต่อให้ทีมด้านสุขภาพจิตหรือทีมที่ดูแลด้านการบำบัดตรงเนี้ยรับส่งต่อมาพูดคุยนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการว่าทำยังไงคน คนไข้คนใช้สุราเหล่านี้เขาจะได้รับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการ เลิกสุราครับ
ถ้าย้อนกลับไป สาม ปี ผู้เข้ารับการบำบัดเลิกสุราที่คลินิกฟ้าใส มีจำนวน หกสิบห้า ราย เลิกสุราได้ถาวร เจ็ด ราย จากตัวเลข คนภายนอกอาจมองว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำ เพราะว่ามีผู้เลิกได้แค่ เจ็ด ราย แต่ในมุมมองของผู้บำบัดนั้น ทางคลินิกฟ้าใสพอใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะกระบวนการบำบัดต้องใช้ระยะเวลาขั้นตอนอย่างต่ำ หก เดือนไปจนถึง หนึ่ง ปี และที่สำคัญผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับผู้เข้ารับการบำบัดด้วย คุณเปรมฤดีหงสุทธิ หัวหน้ากลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติด พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลเขาสมิง ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การให้คำแนะนำผู้เข้ารับการบำบัดยอมรับว่า นี่เป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ ที่พยาบาลจะชักชวนผู้ที่ดื่มสุราให้เห็นโทษจากการดื่มสุรา กระบวนการนี้ใช้ระยะเวลาพอสมควร เพื่อให้ผู้เข้ารับการบำบัดเปิดใจยอมรับ เมื่อยอมรับแล้ว คลินิกฟ้าใสจะเริ่มการประเมินผู้เข้าบำบัดว่าติดสุราในระดับไหน
อันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับพยาบาลนะคะในเรื่องของการจะชักจูงชักชวนหรือว่าให้ผู้ที่ดื่มสุราเนี่ยเขาเห็นถึงโทษของการการการดื่มสุราจนกระทั่งเขายินยอมเปิดใจในส่วนของกระบวนการการบำบัดซึ่งขั้นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นขั้นในเรื่องของการเตรียมการเราต้องประเมินคนไข้ก่อนว่าคุณติดสุราในระดับไหนระดับอันตรายน้อยอันตรายมากหรือว่าอันตรายนะคะซึ่งกระบวนการการดูแลแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะต่างกันจากที่เราเห็นเลยว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยตั้งใจจะเลิกเหล้านะแต่ว่าเลิกไม่ถูกวิธีอาจจะมีการชักอาการลงแดงอะไรที่บ้านซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเล็งเห็นความสำคัญว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากเลิกมาเข้าสู่กระบวนการเราค่ะเราจะสามารถทำให้คุณเนี่ยลดละเลิกได้ได้ในที่สุดโดยที่ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการเลิกเหล้าโดยทันทีค่ะ
คลินิกฟ้าใสยังมีเครือข่ายอสมในพื้นที่ที่ช่วยติดตามผู้ที่เข้ารับการบำบัดสุรา รวมไปถึงเป็นหูเป็นตา หาใครในชุมชนที่ต้องการเลิก ก็สามารถติดต่อผ่านอสมได้ หรือใครที่ได้รับผลกระทบจากการดื่มสุรา อสมก็จะแจ้งมายังโรงพยาบาลเขาสมิง เพื่อดำเนินการเข้าช่วยเหลือค่ะ และตลอดระยะเวลาที่ทำงานบำบัดผู้ติดสุรานั้น ไม่เคยทะเลาะหรือว่ากดดันผู้ที่เข้ารับการบำบัด แต่เข้าใจบริบทของผู้ที่เข้ามาในคลินิกฟ้าใส เพราะด้วยสังคมบางคนต้องมีเพื่อนดื่มเหล้าสังสรรค์ ซึ่งคลินิกฟ้าใสมีหน้าที่ที่ชี้ให้เห็นโทษของสุราให้มากที่สุด แต่หากผู้เข้าบำบัดสุราไม่ให้ความร่วมมือ ยาบำบัดสุราเม็ดละล้านบาทก็ไม่ช่วยอะไรค่ะ
แต่เนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนน่ะถ้ามันมีผลกระทบอะเขาก็อยากเลิกแต่ว่าถ้าเลิกแล้วอย่างเงี้ยบางทีสังคมเขาอะเขาจะอยู่โดยมีเพื่อนได้เขาต้องดื่มเหล้าสังสรรค์อันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจเราทำยังไงเขาเราถึงจะให้เขาเห็นถึงโทษของการการดื่มสุราค่ะถ้าเรามาต่อให้ยาของเราดีแค่ไหนอะเม็ดละล้านสองล้านแต่ถ้าเกิดเขายังไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยเหล้าที่เขาดื่มไปอะมันมันส่งผลร้ายต่อเขานะส่งผลร้ายต่อคนรอบข้างนะยังไงเขาก็เลิกไม่ได้ค่ะ
การบำบัดสุราของคลินิกฟ้าใสโรงพยาบาลเขาสมิง ไม่ได้ทำเพียงลำพังนะคะ แต่ยังอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย การส่งต่อผู้เข้ารับการบำบัดไปยังโรงพยาบาลตราดหรือสถาบันธัญญารักษ์ ในกรณีที่เกินความสามารถของโรงพยาบาลเขาสมิง สุดท้ายคุณเปรมฤดีหงสุทธิไม่ได้หวังว่าผู้ที่เข้ารับการบำบัดสุราทุกคนจะต้องเลิก แต่อย่างน้อยดื่มสุราลดลง ก็ทำให้มีกำลังใจที่จะทำงานช่วยเหลือผู้ที่อยากเลิกสุราต่อไปค่ะ
ถ้าเลิกได้เลิกเถอะค่ะ รู้ว่าเลิกยาก แต่ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ คุณเลิกได้ค่ะ